คนงงตั้งแต่ชื่อเรื่องพวกเราทุกคนก็งงไม่มีใครตอบถูกเลย ก็คือมาตาลดาเป็นชื่อของน้องเต้ยค่ะในละคร
มาตาลาสดา
แต่ว่า
<laughs> แปลว่า
ขอโทษ
อ๋อครับผู้เป็นที่รักของมารดา
เย้
เออค่ะ ก็คือเหมือนจะเป็นความหมายแทนว่าเออความเป็นแม่ของพี่ชายในเรื่องมันไม่ได้จำกัดเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นชื่อของนางเอก ส่วนละครเรื่องนี้มันก็เป็นละครที่เราตั้งใจทำมาเพื่อที่จะฮีลใจคนดูเนอะว่าเผื่อตอนนี้ถ้าใครกำลังติดกับความทุกข์ในใจหาทางออกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยจริงๆละครเรื่องนี้มันจะว่าด้วยเรื่องของครอบครัว ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทุกคนก็จะมีปัญหาของตัวเองทุกทุกทุกตัวละครก็จะมีเรื่องราวของเขาแล้วเราก็จะมาค่อยๆแก้ปัญหาไปด้วยกันค่ะ
มันเป็นเรื่องราวประมาณไหนเพราะดูจากที่ฟังมันมีหลายๆปมหลาย ๆ เรื่องราวอยู่ในเรื่องนี้ไหมคะ
ใช่ มันเป็นเรื่องราวของคนที่เอ่อมีปัญหาในชีวิตแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตโดยผ่านทางผู้ช่วยคนนี้ก็คือมาตาลดาค่ะ เป็นละครที่ดู เอ่อดูแล้วมีความสุขอบอุ่นยิ้มยิ้มค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันถามว่ามันมีความฟาดในดราม่าไหมก็มีอยู่เหมือนกันค่ะ
การหยิบเจมหยิบเอาเจมกับเต้ยมาคู่กันเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ <laughs> จริงๆก็งงเหมือนกันว่าเขาอยู่ในในช่องเดียวกันมาเขาไม่เคยได้ไม่เคยได้จับคู่ไม่เคยได้เล่นละครด้วยกันเลยเคยเล่นแต่หนังมา
เล่นละครเคยเล่นแต่หนัง
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะแล้วก็ โดยบทบทตัวละครของปุริมกับมาตาลดาเขาก็เป็นสองคนที่น่าจะทำหน้าที่ที่ถ่ายทอดออกมาได้ได้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
อ่ะเต้ยเต้ยพูดถึงตัวละครมาตาเรื่องนี้เป็นยังไง
มาตาก็จะเป็นเอ่อเด็กผู้หญิงที่
ไม่เด็ก
อ้าวไม่เด็กใช่ค่ะไม่เด็ก เออใช่เพราะถ้าเด็กก็คือต้องเด็ก
<laughs> ใช่ใช่
ค่ะ
เราเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงวัยเกือบกลางคน
ว่าไม่ถึงขนาดนั้นลูก
อ๋อเป็นผู้หญิงวัยเกือบสามสิบค่ะใช่อ้าวเหรอ
ไม่มีตรงกลางเลยเอาจริง
เออ
โอเคค่ะ มาตาลดาเป็นมาตาลดาค่ะ
เออ
ครับ
ที่เขาโตมาในครอบครัวที่ ผิดแปลกไปจาก ความปกติของคนอื่น
มาตรฐาน ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เป็น แอล จี บี ที คิว เติบโตมาในครอบครัวที่โดนเลี้ยงมาจาก drag queen ทั้งหลายแหล่นะคะ เป็นนานาของเต้ยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คุณพ่อเป็นพี่ชายชาตโยโดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โพสต์ลับ
แต่ว่า เอิ่มในความที่ดูไม่ปกตินั้นน่ะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลเลี้ยงดูเรามาอย่างดีจริง ๆ ค่ะ ให้ความรักแล้วก็ให้ความ ใส่ใจเราจริง ๆ จนเราเป็นคนที่แบบเต็มจากข้างในแล้วพร้อมที่จะ สู้กับเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้อย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวมาตาก็เลยสามารถที่จะฮีลใจคนอื่นได้ด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
พี่เจมส์ค่ะเรื่องนี้เป็นคุณหมอ
ครับ ครับผมเรื่องนี้ก็รับบทเป็นหมอครับก็คือเป็นหมอปุริมครับเป็นหมอผ่าตัดหัวใจศัลยแพทย์หัวใจนะครับแต่ว่าก็ได้รับฉายาว่าเป็นหมอผ่าตัดหัวใจที่ไม่มีหัวใจจากแก๊งหมอเองครับซึ่งเป็นเอ่ออยู่ในครอบครัวที่
เสือกินสุก
ดูจะสมบูรณ์แบบมากๆในอุดมคตินะครับแต่ว่าจริงๆก็ยังมีความมีความขาดมีความอะไรในในเรื่องของหัวใจแต่ว่าได้มาเจอมาตาลดา
อ่ะของคนฟังแล้วฝั่งคู่ดิวเป็นไง
พูดถึงกับพี่ต้นเหรอ
ใช่ใช่
ยืนข้างกันพอดี
ครับก็ไตรฉัตรจะเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์แต่ไม่ร้ายครับ ก็เขาจะมีปมตั้งแต่แบบเด็กๆเรื่องเรื่องเปรียบเทียบกับพี่เจมส์จิ ทำให้โตมาจะมีการแบบว่าแย่งแย่ง แย่งคนรักเขาอะไรเงี้ยครับผมก็ ก็ติดตามครับก็ character ผมกับพี่แมนด้าคือจะจะจะยังไงนะพี่พี่จ๋า
เอ้า
เขาเขินเขา
เล่นไปแล้วจริงปะเนี่ย
เอ้า
ยังไงนะพี่จ๋า
ก็คือตัวในเรื่องของริว ริวนี่เขาจะโดนเลี้ยงมาให้แข่งกับปูริมตลอดเวลาค่ะ ซึ่งจริงๆเราก็คือเวลาที่ปูริมมีความสนใจในในเรื่องอะไรหรือใครเงี้ยเขาจะเข้าไปแย่งมาอแมนด้าก็คือแต่ดันไปเจอกับอแมนด้าซึ่งเขาก็สู้กลับ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะเป็นคู่ฟาด ค่ะ
พร้อมกับเปิดตัวนักแสดงน้องใหม่
ค่ะ
ต้น
คุณต้นค่ะ เชิญค่ะ คุณต้น
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เจมส์เขา cast ผมมาครับ
อ่ะเป็นไงคะความรู้สึกใหม่ครับจากเป็นเป็นดีเจมาเป็นนักแสดงเป็นไงคะ
ก็เอ่อตื่นเต้นครับที่ได้มาเล่นในเรื่องนี้ครับ แล้วก็ได้มาเล่นกับเจมส์ด้วยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกครับ เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็เวลามาทำงานด้วยกันอ่ะ มันมันคนละแบบกัน
สรุปว่ามันง่ายขึ้นหรือมันยาก
มันยากขึ้นครับ เขาก็คอยช่วยผมตลอดช่วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมแบบ
เวลา
เล่นไม่ได้เออเวลาจำบทไม่ได้ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ตอนที่มันมีภาพเบื้องหลังเป็นคุณหมอสองคนเหมือนคนก็แบบจิ้นเจมส์ต้นกัน
อ่ะสักใช่ คู่จิ้นคู่จิ้นมาก่อน อยู่ดีๆก็มีคู่จิ้นใหม่ด้วยตอนนี้
คู่จริงอันนี้คู่จริง
งงมาก ไว้แรงมาก เธอเธอจะมีเคมีกับทุกคนไม่ได้
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ผมก็คิดอยู่ครับ
ค่ะ
ถามถึงฝั่งคุณหมอก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ก็เอ่อฝั่งของเราก็จะเป็นลักษณะว่าเป็น แก๊งที่จะโชว์ให้เห็นว่า คุณปูริมเนี่ยเขาเป็นคุณหมอที่ perfect มากๆมีความสามารถมีครอบครัวที่ perfect แต่ว่า เขาขาดหัวใจจริงๆและจะจะเป็นตัวสะท้อนได้ดีมากว่าเขาอ่ะวันที่เขาได้เจอมาตาลดาแล้วความในตัวตนของเขามันเปลี่ยนไปยังไง
อืม อืม
ใน part ของเราก็จะเป็นเรื่องราวของคุณหมอที่ไม่ค่อยเป็นหมอไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่แต่ว่า
แม่งจะ conversation คนนั้นทำคนนั้นทำ
ไม่คือหมอที่รักษาคนไข้อะค่ะแบบหมอปกติเป็นคนรักษาชาวบ้านใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องนี้จะเป็นหมอที่รักษาเรื่องของความลับชาวบ้านมากกว่า เอาเรื่องชาวบ้านมาคุยกันในใดแบบนี้
เป็นตัวแทนคนดูหรือ
ตัวแทนคนดูเลยก็คือว่าง่าย ๆว่า คนที่จะทำให้แบบหมอรู้ตัวว่าเขาอะมีหัวใจไม่มีหัวใจอะมาจากพวกเราทุกคนเลย
ใช่ใช่อันนั้นที่อันนั้นถูกต้องเพราะว่าจริงๆแก๊งหมอเนี่ยคือตัวกระจกของปูริมเลยว่าเขาเขาเขาไม่เขาไม่พูด ก็จะมีทุกคนพูดแทนโดยเฉพาะทานหมอกกับอันที่เป็นเพื่อนสนิท
ค่ะมาฝั่งบ้านบ้านเต้ยบ้างค่ะเป็นเป็นตัวแทนก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้างฝั่งพี่โก้
ฮะ
บ้านของเราเป็นไงบ้างคะ
ยังเมากันอยู่เลย
มีแต่ความสนุกเห็นไหมคะยังมีความสนุกสนานกันค่ะ ตลอดเวลา
ฝั่งบ้านเราจะมีความสนุกสนานยังไง
ตลอดเวลาค่ะ ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
แต่ว่าในความสนุกสนานนั้นน่ะเอ่อ มันมีมันมี dialogue อันหลาย ๆ อันที่ที่สะท้อนให้เห็นว่า มันมันสร้างความสุขสนานมันมาจากความรู้สึกที่อยากจะให้เด็กคนหนึ่งได้เติบโตด้วยความสุข เด็กคนหนึ่งได้
ค่ะ
ใช่
เติบโตแล้วรับความสุขเนี้ยไปให้กับคนอื่นก็คือตัวมาตาลดา
ค่ะ
เป็นบ้านที่เลี้ยงมาด้วยแบบด้วยความรักล้วน
อืม
อารมณ์
ๆถูกผิดไม่รู้รู้แต่รักผิดซะเยอะ
ใช้ความรู้สึกนำค่ะบ้าน
เออใช้ความ
ใช่
นี้เขาจะใช้ความรู้สึกนำ
ใช่ใช่
ใช่
บ้านนี้ใช้ฐาน database นำ
ก็เป็นการกลับมาเล่นละครในรอบนานเหมือนกัน
นานเจ็ดปีประมาณเจ็ดปีค่ะก็ชอบตรงที่ว่าเอ่อตอนที่ส่งมาคือตัวของตัวของวีนัสเนี่ยเขาอยากจะเป็นแม่คนมากเขามีความรู้สึกอยากจะเป็นแม่แล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันคือเป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกเราชอบที่จะอยู่กับเด็กแล้วพอได้ได้ได้อยู่กับเต้ยมันก็ซึมซับเขาก็แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
no
มันเป็นอย่างนี้
เขาก็แบบว่าจะเป็นอย่างนี้กันตลอดเวลา
ใช่
คือพี่จ๋าอยากจะยกความแบบความเป็น แอล จี บี ที คิว ขึ้นมาไว้ในเรื่องนี้ด้วย
จริงๆไม่เรียกว่ายกดีกว่าเรียกว่าเล่าเขาตามวิถีชีวิตของคนที่มนุษย์ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้ค่อยเล่าเรื่องของเขาอย่างที่มาเป็นตัวละครหลักจะรู้สึกว่าละครเรื่องเนี้ยเราจะได้เห็นภาพและได้เห็นเหตุผลหลายๆอย่างที่ที่คนกลุ่มหรือปัญหาที่ทาง แอล จี บี ที คิว พลัส เขาก็มีคนมองเข้ามายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถึงเวลาแล้วครับว่าจริงๆเราต้องบอกว่าประเทศไทยอ่ะเป็นหับของแบบทางนี้เลยอ่ะเรามีคนเข้ามาแต่ว่าในบางครั้งในในความที่เหมือนเราจะเข้าใจเราก็ยังขาดความเข้าใจบางอย่างเราก็มีความรู้สึกว่าละครต้องเริ่มทำหน้าที่ในการที่จะสื่อสิ่งเหล่านี้ออกไปบ้าง
แต่ ซึ่งก็ไม่ได้ตะบี้ตะบันอวยนะเพราะว่าบางบางในในหลายๆซีนเนี่ยมันก็จะมีพวกเราเนี่ยที่มานั่งที่เราเถียงหรือเราเราเถียงกันเองว่าจริงๆแล้วเอ๊ะไอ
ไม่มา
สิ่งที่เราทำ
สิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่เราทำมันอะไรอย่าง
ใช่อ่า
กับกับเด็กคนนี้มันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม มันจะเล่าจากทั้งสองทางในทุกมุมอย่างเช่นมุมพ่อแม่เราก็จะไม่ได้เล่าว่าเด็กถูกเราก็ใช้อย่างเดียวเราก็จะเล่าในมุมของผู้ใหญ่ด้วยว่าอย่างตัวอาตู่กับพี่ชายเงี้ยค่ะพ่อที่ดูจะโมโหที่ลูกเป็น แอล จี บี ที อ่ะเราก็ต้องฟังเหตุผลของทั้งสองทางเหมือนกันว่ามันวันเกิดอะไรขึ้นเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เห็นกันเริ่มตอนแรกวันที่หก
ใช่ ค่ะวันที่หกมิถุนายนนี้ค่ะมาตาลดาตอนแรก
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ใช่ค่ะหกหก
ฝากด้วยนะคะ
อ่าให้พระนางฝากหน่อยพระนางฝากหน่อย
ถ้านางฝากค่ะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้มา ฮีลใจไปพร้อมๆกับมาตานะคะ ให้
ครับผม
พวกเราทุกคนได้มอบแบบสิ่งดีๆสำหรับตัวเต้ยเต้ยรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีคุณค่ากับสังคมมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสุขต่างๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูมามีความสุขง่ายๆกันค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่
เอาแค่นี้เหรอ
ฝากด้วยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
พอแล้ว
ร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะ
อ๋อครับผมร้องเพลงประกอบละครด้วยยังไงก็
เออ หนูไม่บังริวเลย
ฟังในละครก็มาลองฟังต่อใน
ไม่มีเลย
YouTube ได้นะครับ
ดูดิขนาดมีจุกแล้วด้วยนะ
มาตลดาครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยนะคะ
ะ